นี่ไงพอประตูสวรรค์เปิดปุ๊บจอยก็มาทันที
เอออันนี้ประตู
อุ๊ย
เลยอ่ะ
สวรรค์ใช่ไหม
อันนี้นางฟ้าลงมาจากสวรรค์
อ๋อ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่หนุ่ม
ครับ
ค่ะ
พี่โจคุณผู้ชมอ่ะต้อนรับวันจันทร์สดใสค่ะจะพาไปดูต่อเรื่องแปลกๆเมื่อกี้ว่าเป็นอะไรเปิดประตูสวรรค์แต่อันนี้เนี่ยมาจากไหนไม่รู้ว่ากลายเป็นว่าขนลุกเลยค่ะบรรยากาศในงานกีฬาสีพระแม่กาลีมาประทับเองเลยค่ะ
ใช่
โอ้ยเห็นแล้วขนลุกคุณผู้ชมงานกีฬาสีจริงๆค่ะอย่าเพิ่งสับสนไม่ใช่งานนวราตรีแต่อย่างใดนะคะโอ้ก็ดูสิคะเนี่ยน้องๆเขาแต่งตัวเสมือนเป๊ะเลยพระแม่กาลีนี่เหมือนเสด็จลงมาประทับแบบนี้มีขบวนแห่เพราะนี่คือพิธีเปิดงานกีฬาสีของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ค่ะแต่ละสีเองเนี่ยเขาก็จะออกไอเดียว่าเอ๊ะจะแต่งตัวเป็นอะไรในขบวนแห่ให้ตัวเองดูโดดเด่นดูตลกเรียกเสียงฮาว่ากันไปแต่อย่างที่เห็นนี่คือขบวนแห่ของสีแดงไอเดียของรุ่นพี่ค่ะนี่จับรุ่นน้องแต่งเป็นพระแม่กาลีแบบนี้ขนาดน้องคนที่แต่งชื่อว่าน้องเฟิร์นเขาบอกว่าแต่งหน้าแต่งตัวเองยังขนลุกเองเลยเหมือนซะจริงๆงานนี้นอกจากเรียกเสียงฮือฮาแล้วให้ทุกสายตาหันมาสะกดแล้วเชื่อว่าหลายคนโอ้แทบจะยกมือไหว้ตามเลยนะคะเออแปลกแล้วก็ชวนขนลุกจริงๆเลยสลับพามาดูของกินกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมเช้าๆแบบนี้จะอยากพาไปดูไปชิมแล้วก็ไปเชียร์งานสนุกๆนะคะกับกิจกรรมนี้ค่ะย้อนวันวานเมืองเก่าที่ย่านตาขาวจังหวัดตรังงานนี้นะเขาเนรมิตพื้นที่นี่บริเวณชุมชนสะพานเก่าตรงนี้ค่ะให้กลายเป็นพื้นที่กิจกรรมอย่างภาพที่เห็นนี่เป็นพิธีเปิดนะคะท่านผู้ว่าจังหวัดตรังแล้วก็หัวหน้าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็มาร่วมพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่เลย ในงานก็มีการ ออกบูธร้านค้าร้านอาหารต่างๆนอกจากเราจะได้ศึกษาวิถีชีวิตของคนในชุมชนเมืองเก่าแล้วนะคะอาหารการกินไหนมาแล้วเริ่มเลยของคาวมาจ้าผัดหมี่กะทินี่สีชมพูแบบนี้นี่ก็ผัดหมี่โบราณก็มีค่ะรวมถึงขนมเครื่องดื่มที่หากินได้ยากเขารวบรวมเอาไว้ในงานนี้เลยนะคะโอ้โหนี่ไม่ใช่การแสดงนะแต่เป็นของกินเครื่องดื่มจุกๆแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนใช่ไหมชาชักไฟลุกรวบรวมบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ
โอ้โอละนอน้องรอดีดี เรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตาพี่จะกลับมาหาอีกสามปี เมื่อคนนินทาละใช้สิพี่นี่มันจนนะไม่อยากรักใครเป็นภาระไว้รอให้พี่รวยก่อนนะวันพระไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียว
เย้อะที่เปิดเพลงเร็วๆแบบนี้จะได้เต้นไปกินไปกันให้สนุกสนานกันไปเลยนะคะโอ้โหเรียกน้ำย่อยยามเช้านี่ท้องร้องกันไปเลยอ่ะแล้วในงานนี้นอกจากของกินอร่อยอร่อยของกินหายากแบบนี้แล้วการแข่งขันสนุกสนุกก็ต้องมาเหมือนกันอือหือนี่อะไรเนี่ยแข่งขันขูดมะพร้าว นอกจากขูดเร็ว นอกจากขูดไวการแต่งกายก็ต้องไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ นี่ผู้ชนะเลิศที่หนึ่งนี่ลีลาสุดๆไปเลยขูดเร็วขูดไวแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้จริงๆแล้วคุณพี่เขามีอาชีพเป็นสัปเหร่อนะเออเอารับรางวัลที่หนึ่งยินดีด้วยนะคะ เก็บบรรยากาศสนุกสนุกสีสันยามเช้าแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมและอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าเข้ากับยามเช้ามากๆก็คือใส่บาตรค่ะพาคุณผู้ชมมาใส่บาตรยามเช้ากันแบบนี้เพื่อที่จะรับบุญนะคะซึ่งจะบอกว่าวันนี้นะคุณผู้ชมพาไปตักบาตรพร้อมกับแม่ค้าขายข้าวแกงปกติแม่ค้าเขาก็จะชินเนาะลูกค้าคะรับอะไรดีคะวันนี้วันนี้เณรไปบิณฑบาตที่ร้านนี้เขาบอกว่าตักบาตรอย่าถามพระเอาแต่ถ้าสามเณรมาถามได้ไหมไหนดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ต้มจืด อ่าต้มจืด แม่ต้มจืดไหน ต้มจืด ข้าวมีเยอะไหม ข้าวมีเยอะเปล่า ข้าวมีเยอะ ใส่กลับอย่างเดียวได้เปล่า ได้ อ่าหนูเอาอะไรครับ เน้นอะไรลูก ผัดกะเพรา อ่ะ เน้นอะไรครับ ผัดกะเพรา เน้นแล้วลูก แกงปลา สาธุ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้